ภาวะหนุ่มสาวก่อนวัย เป็นภาวะที่มีการพัฒนาลักษณะทางเพศเร็วกว่าปกติ โดยปกติเด็กผู้หญิงจะเข้าสู่วัยสาวเมื่ออายุประมาณ แปดถึงสิบสาม ปี ส่วนเด็กผู้ชายจะเข้าสู่วัยหนุ่มเมื่ออายุประมาณ เก้าถึงสิบสี่ ปี ซึ่งจะช้ากว่าเด็กผู้หญิง เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาว เด็กผู้หญิงจะมีการพัฒนาของเต้านม บางคนอาจจะมาด้วยอาการเจ็บเต้านม ร่วมกับมีตกขาวเปื้อนชุดชั้นในหรืออาจจะมีสิวหน้ามันมีกลิ่นตัวได้ หรืออาจจะมีความสูงที่เร็วขึ้นในช่วงแรก บางคนรู้ตัวอีกทีก็คือมีประจำเดือนไปแล้ว ส่วนเด็กผู้ชายจะมาด้วยขน ซึ่งอาจจะขึ้นที่ใบหน้า รักแร้ อวัยวะเพศ จะมีความสูงเร็วขึ้นได้ มีสิวหน้ามันกลิ่นตัวได้ หรืออาจจะเห็นมัดกล้ามเนื้อที่มากขึ้น ซึ่งอาการของเด็กผู้ชาย ถ้าเจอในระยะนี้แล้ว แสดงว่าเข้าสู่วัยหนุ่มมาสักพักแล้ว เนื่องจากปกติเด็กผู้ชายช่วงแรกๆที่เข้าสู่วัยหนุ่ม จะมีเพียงการพัฒนาของลูกอัณฑะที่ใหญ่ขึ้นเท่านั้น หากลูกของคุณพ่อคุณแม่มีอาการเหล่านี้ก่อนอายุ แปด ปี หรือมีประจำเดือนก่อนอายุ เก้า ปีในเด็กผู้หญิง หรือก่อนอายุ เก้า ปีในเด็กผู้ชาย ถือว่ามีภาวะหนุ่มสาวก่อนวัยครับ